สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
EP 61 กำบ่าเก่า หรือคำโบราณ ยกตัวอย่างเช่น ใค่หื้อเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง ใค่หื้อเปิ้นจัง กำเดียวกะได้ ความหมายก็คือ การที่เราจะทำให้คนมากมายมารักชอบ เป็นสิ่งที่ยากมาก ต้องอาศัยเวลาและความอดทนอย่างสูง แต่การทำให้คนจำนวนมากเกลียดเรา แค่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ขัดใจพวกเขา ก็ทำให้เขาเกลียดเราได้ง่ายๆ ใค่หื้อ หมายถึง อยากให้ เปิ้นฮัก หมายถึง คนอื่นรัก จัง หมายถึง เกลียดหรือชัง กำเดียว หมายถึง เดี๋ยวเดียว
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า